วันนี้จะคุยเรื่อง การไม่คบคนพาลนะครับอาเสวนาจะพาลานังไม่คบคนพาล คือไม่คบคำว่าไม่คบนี่หมายถึงว่าไม่เข้าใกล้ ไม่ไปคลุกคลีใกล้ชิด ไม่มีความคิดที่เห็นดีเห็นงามไปกับคนพาล ไม่เอามาเป็นมิตร นะครับเพราะว่าคำว่าคบนี่มันเหนือกว่าการพูดคุยธรรมดา เพราะว่าเขาบอกว่า เพราะคนพาลนั้นอยู่เพียงเพื่อหายใจเข้ากับหายใจออก หมายถึงว่า ไม่ได้อยู่อย่างมีปัญญานั่นเอง ทำอะไรก็ไม่เจริญ เจริญอยู่อย่างเดียวก็คือ <laughs> เจริญอาหารนะครับ คำว่าพาลหรือคำว่าพาลานั้นความจริงแปลว่าอ่อน อ่อนนะครับอ่อน เช่นว่า อ่อนทางด้านปัญญาอ่อนความคิด สติก็อ่อน ไม่เข้มแข็งมีจิตใจที่อ่อนแอ พ่ายแพ้แก่กิเลสตัณหา มีจิตใจที่อ่อนแอพ่ายแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำนั่นเอง คำว่าอ่อนนะครับ คนพาลกับคนโง่ คือถ้าพาลเมื่อไหร่ก็ความโง่ก็จะตามมา เพราะว่าคนเราถ้าอ่อนความคิดอ่อนปัญญาก็คือเป็นคนโง่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนพาลก็คือคนโง่คนโง่ก็คือคนพาล ทำอะไรแบบพาล ก็คือการทำอะไรแบบโง่โง่นะครับ แต่ว่าคนโง่นั้นไม่เกี่ยวกับการศึกษาทางโลกนะครับ คนมีปัญญากับคนมีการศึกษานั้นคนละอย่างกัน การศึกษานั้นถ้าศึกษาแต่ทางโลก ศึกษาแต่ทางที่ หาวิชาหาเงินหาเลี้ยงชีพ การเรียนทางโลกไม่ว่าจะจบป.4 หรือว่าจบด็อกเตอร์มากี่ใบนะครับ ความรู้อย่างนั้นเขาไม่เรียกปัญญาเขายังไม่เรียกปัญญาเขาเรียกว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าเป็นเพียงข้อมูล ใครได้เรียนเยอะได้อ่านเยอะได้ฟังมาเยอะ ก็เป็นคนที่มีข้อมูลเยอะมีข้อมูลมากแต่ไม่เกี่ยวกับปัญญานะครับ ไม่เกี่ยวกับการศึกษาทางโลกว่าสูงหรือต่ำ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์หรือว่ามีดีกรี ห้อยท้ายยาวเหยียดสักเพียงใด แต่ถ้าทำอะไรแบบ ไม่มีปัญญาแบบอ่อนความคิด อ่อนสตินี่ก็ยังเรียกว่าคนโง่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าคนโง่นั้นจะทำอะไรโง่ๆทำอะไรไม่คิดด้วยอำนาจของกิเลส ก็รู้เห็นกันอยู่นะครับ ที่เร็วๆมาก็ มีข่าวคนพาลเยอะแยะคนโง่เยอะแยะมีทั้งผอ.ผกก.ดร.ด็อกเตอร์หรือว่านพ.นายแพทย์ ก็ออกข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับที่ทำอะไรโง่ๆว่าคนเรานั้นแม้จะมีเชื้อสายดีอยู่ในตัว คือเชื้อสายมาดีพ่อดีแม่ดี มี NA ที่ดีมีพันธุกรรมดี แต่ว่าเชื้อพันธุกรรมนั้นมันจะเจริญงอกงามตรงตามพันธุ์เดิมหรือไม่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือแม้แต่ ต้นไม้ต้นไร่นี่ บางทีเงาะโรงเรียนพันธุ์ดี อาจจะมีรสหวานกรอบล่อนอร่อย เฉพาะปลูกอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าพันธุ์ดีก็จริงแต่ว่าไปปลูกอยู่จังหวัดอื่น ก็อาจจะไม่เจริญเติบโตได้ตรงตามพันธุ์เดิมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วย ว่าสภาพแวดล้อมนั้นจะเอื้ออำนวย กับเขามากแค่ไหนนะครับ โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่เป็นบุคคลเนี่ยสำคัญมากเป็นผู้ที่ให้ความคิดเป็นผู้ชักนำนี่จะมีอิทธิพล และก็มีความสำคัญกับชีวิตคนมากที่สุด เขาว่าเพราะว่าคบคนเช่นไรก็จะเป็นคนเช่นนั้นคบคนกินเหล้าก็เราก็จะกลายเป็นคนกินเหล้า เพราะว่า คน ที่ว่าไปนั่งไปคลุกคลีอยู่กับคนกินเหล้าก็กินกัน 2-3 ชั่วโมงนะ ก็มีโอกาสที่เราจะได้ลิ้มจะได้แตะต้องเหล้านะมีโอกาสสูง เหมือนคนที่ไปคบคนเล่นการพนันก็เหมือนกัน ถ้าว่าเราไปคลุกคลีกับเขาไปอยู่ในวงการพนันบ่อยๆเนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะก้มลงแทงไฮโลหรือว่าเล่นไพ่บ้าง นะจะเริ่มไปทีละนิดทีละหน่อย เรื่อยๆทีละ9 บาท10 บาทแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อย จนกระทั่งว่าเรานั้นก็กลายเป็นคน ที่กินเหล้าเก่ง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ติดการพนันไปเลย นะครับมีเยอะ แล้ว ในครั้งพุทธกาลนั้นก็มีนะครับตัวอย่างของการคบคนพาลหลายๆท่านก็คงจะนึกออกนะครับ คบคนพาล แล้วตัวเองนั้นต้อง ทำกรรมอันหนักหนาสาหัส เพราะว่าไปเชื่อไปฟัง ไปเชื่อคนพาล ไปเอาคนพาลมาเป็นครูบาอาจารย์ครับมีเยอะในสมัยพุทธกาล เช่นพระเจ้าอชาตศัตรูอย่างเงี้ยพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ไปคบกับพระเทวทัต จนกระทั่งว่าถูกพระเทวทัตนี่ ยุยงให้ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระราชบิดาเนี่ย จนกระทั่งว่าตัวเองนี่ได้ทำอนันตริยกรรมอย่างหนักหนาสาหัส ตายไปนี่ต้อง ตกนรกหมกไหมไม่รู้กี่กับกี่กัน แล้วก็สมัยนั้นก็ พระผู้มีพระภาคยังดำรงพระชนชีพอยู่ ถ้าเกิดว่าพระเจ้าอชาตศัตรู ไม่ ทำอนันตริยกรรมซะก่อนนะ ก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานครับแต่ว่าการทำอนันตริยกรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่มาขัดขวางไม่ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน คือไปทำ <coughs> อนันตริยกรรมซะก่อน <coughs> น่าเสียดายนะครับ หรือว่าอาจารย์ของอหิงสกะ อหิงสกะ อหิงสกะนี่ชื่อเดิมว่า อหิงสกะนี่แปลว่า ผู้ไม่เบียดเบียนนะครับอหิงสาไม่เบียดเบียน อหิงสกะนี่ก็ถูกอาจารย์หลอก ให้ไป ฆ่าคนแล้วให้เอานิ้วมือมาให้ครบ 1,000 นิ้วก็จะสอนวิชาชั้นยอด สุดยอดของวิชาให้ จนกระทั่งว่า อหิงสกะนี่ก็หลงเชื่อ เพราะว่าหลงเชื่อเพราะเป็นครูของตน ก็มีนะครับใน กาลามสูตรที่ รู้สึกว่าจะเป็นข้อสุดท้ายนั่นแหละที่ว่าอย่าเชื่อเพราะผู้นั้นเป็นครูของตนก็คงจะมาจากกรณีของอหิงสกะนี่นะครับ หลอกให้ไปฆ่าคน ให้ได้นิ้วสัก 1,000 นิ้วเพราะว่าอาจารย์นั้นต้องการ จะทำลายอหิงสกะ คือคิดว่า ถ้าอหิงสกะไปฆ่าคนไม่ได้นิ้วถึง 1,000 นิ้วเนี่ยก็คงจะไม่ทันครบ 1,000 นิ้วหรอกครับ อหิงสกะก็จะถูกคนอื่นฆ่าตายซะก่อน แต่ว่าอหิงสกะเห็นว่าเป็นครูของตนก็เลยหลงเชื่อ เกือบจะได้ 1,000 นิ้วอยู่แล้ว ที่ไปไล่จะไล่ฆ่าแม่ของตนเองนั้นนะครับแต่ว่าอหิงสกะนั้น ก็ยังโชคดีที่พระพุทธองค์ แผ่ข่ายพระญาณไปแล้วก็ได้พระองค์เห็นว่าเป็นผู้ที่โปรดได้ ก็เลยเสด็จไปโปรดซะก่อน ไม่งั้น อหิงสกะก็คงจะตกนรกไปหลายชั่วหลายกับหลายกัน และก็คงจะไม่ได้บรรลุพระอรหันต์นะครับ เรื่องการคบคนพาลนี้ ปัจจุบันนี้ ก็มีครับเนี่ยอย่างเพื่อนของผมเองนี่ เขาเคยรับราชการอยู่ เป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ เขาเนี่ยต้องโอนมาเป็นผู้คุมอยู่กรมราชทัณฑ์ ที่ผมอยู่นี่แหละ เขาเล่าให้ฟังว่า ก็มีนายกที่เป็นคนพาล นายกที่เป็นคนพาล ก็คือเขาบอกว่า ถ้าเซ็นไปนี่ก็กลัวว่าจะติดคุกทีหลัง แต่ว่า พอไม่เซ็น ก็ถูกนายกนี่ข่มขู่ต่างๆนานาเวลามาคุยนี่ชักปืนออกมาตั้งบนโต๊ะมั่งอะไรมั่ง จนกระทั่งว่าเขานี่ทนไม่ไหว นะถูกกดดัน ก็เลยโอนมาอยู่กรมราชทัณฑ์ ในเรือนจำนี่ก็มีมากทีเดียวนะครับ มีมากมาก เยอะทีเดียวที่ว่าต้องติดคุกเพราะการคบคนพาล คบเพื่อนชั่ว ครับเด็กๆเนี่ยคบเพื่อนพาล เพื่อนก็ชักนำไป ยุ่งกับยาเสพติดไปเสพยาไปขายยาไปฉกชิงวิ่งราว จนกระทั่งว่า ต้องหยุดเรียนถูกจับดำเนินคดีมีมากทีเดียวนะครับเปลี่ยนจากนสนักศึกษาก็มาเป็นนช นักโทษชายนะครับ ได้เข้ามา ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชีวิตทรชนคนขี้คุกไปเลย <laughs> แล้วก็ เผลอๆมาเจอ คนขี้คุกของแท้ ขาใหญ่ก็อีกนี่ก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยครับนี่นำกันไปจนสุดกูทีเดียว แล้วก็ผมได้อ่านในวารสารฉบับหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ ผู้ชาย เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชคนหนึ่ง เขาเนี่ยไปมีเมียอยู่ทางภาคเหนือแถวเชียงใหม่ แล้วก็พี่ชายของเมียนั้นชักชวนไป ขายรถมือสองคือซื้อรถมือสองซื้อมาแล้วก็ขายไป แล้วก็ถ้าลูกค้า โทรศัพท์มานัดแนะกัน ที่ไหนก็จะขับรถ ไปให้ลูกค้าดู แต่ว่าตนเองนี่ไม่รู้เลยว่า พี่เมียนั้นแอบขายยาเสพติด และก็เอายาเสพติดนั้นซุกไว้ในรถ จนกระทั่งว่าตัวเขาเองเนี่ย ต้องถูกจับติดคุกติดตารางศาลเนี่ยตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ว่าผมก็อ่านมานานแล้วนะเรื่องนี้ตอนนี้ไม่รู้จะพ้นโทษหรือยัง หมดอนาคตไปเลยนี่นะครับการที่ไปอยู่ใกล้คนพาล เราอาจจะติดคุกได้โดยที่ เรานั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนชั่วนะครับแต่ไปคบคนผิดไปอยู่ผิดที่ผิดทาง ผิด เวลาเนี่ย มันก็ติดคุกได้เหมือนกัน เห็นไหมล่ะครับว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวนะครับมีข่าวที่ว่า คนพาลเนี่ยไปเผลอยังไงก็ไม่รู้แหละ ไปฆ่าคนตาย นะครับทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็น ชั้นผู้น้อยเนี่ย ต้องตกกระไดพลอยโจร บางคนนี่ต้องไปร้องให้โฮเลยไปหาแม่แล้วร้องให้บอกว่าผมหมดอนาคตแล้ว นะครับเนี่ยต้องตกเป็นจำเลยตอนนี้ก็ ยังถูกขังอยู่ในคุกนะครับยังศาลยังไม่ให้ประกันตัวนะครับก็ ทั้งหมดก็ลูกน้องตามก็ไปอีก6คน7คนทั้งคนที่เป็นนายนะครับ เนี่ย ลูกน้องบางคนก็เป็นเด็กแท้ๆ เพิ่งเข้ารับราชการใหม่ๆเนี่ย เวลา เจ้านายที่เป็นคนพาลสั่งให้ทำนี่ก็ ไม่กล้าขัดใจครับไม่กล้าขัดใจเพราะว่า เขาบอกว่าเจ้านายคนนี้ เป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนดุ เด็กๆรับราชการใหม่ๆก็ไม่อยากจะขัดใจ นะเพราะว่าเจ้านายเอาแต่ใจบ้าอำนาจ ชีวิตก็ต้องสูญสิ้น เพราะอะไรครับเพราะไปอยู่ใกล้คนพาลนั่นเอง เพราะว่าการทำงานลักษณะนี้นั้นจะไม่คบก็ไม่ได้หน้าที่มันบังคับน่าเห็นใจมากนะครับ คนพาลนั้นถ้าเอามาทำเอามาเป็นเมียหรือเป็นสามี ครอบครัวก็จะวิบัติเหมือนกัน ครับใครได้ภรรยาหรือได้สามีที่เป็นคนพาลนะ เพราะเขาจะทำอะไร ก็คิดแต่ประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียวนะครับไม่ได้คำนึงถึงจิตใจ ไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องของ ผู้ที่เป็นสามีหรือภรรยา ครับ ชีวิตก็ไม่เจริญนะครับ เพราะว่าคนพาลนั้น เอาแต่ประโยชน์เท่านั้นส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันนะครับเขาว่าคนดุก็ไม่น่ากลัว คนดุนั้นดุก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเหตุมีผลชี้แจงให้เขาเข้าใจนี่ก็คุยกันได้เขาก็เข้าใจแม้จะเป็นคนดุ เป็นคนดุจะเป็นกำนันดุดุเจ้าพ่อดุดุอะไร เจ้านายดุอะไรก็แล้วแต่ นะครับพูดยังพูดกันรู้เรื่อง คนระเบียบจัดก็ไม่น่ากังวล เพราะว่าคนระเบียบจัดเราก็ปรับตัวให้เป็นคนมีระเบียบมีวินัย ก็สามารถทำงานกันได้ คนจนก็คบได้ไม่เป็นไรคนจนไม่มีเงินก็สามารถช่วยเหลือเราได้ ในด้านอื่นๆช่วยออกปากไหว้วานขอแรงก็ยังได้ก็ยังคบได้นะครับ แต่ขอ ให้จำไว้อย่างเดียวครับ คืออย่าคบคนพาลครับ